ยิงต่อเนื่องได้เลย กดปุ๊บดัน กดปุ๊บดัน แต่ว่าถ้าผู้หญิงมันจะมันจะแข็งสักนิดนึง เดี๋ยวผมทำ
เออสู้ตาย
เอาเสร็จแล้วครับทุกยิงหยิบปืนครับกระสุนลูกซองหนึ่งสิบนัดบรรจุ
ใส่ใส่ใส่
สิบนัดครับ
สิบนัดครับ
บรรจุเข้าไปครับไม่จับเวลา
ใส่เลยครับ สองสองเดียวอ่า
บรรจุเลยครับ
ห้านัดไหมโคห้านัดใช่ไหม
สิบนัดสิบนัด
แม็กแม็กละสิบนัด
หัวหน้าเผ่าเราอยู่ไหนเนี่ยหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่ามาก่อนครับ
อ่าเดี๋ยวครับขออนุญาตโอเคสามนัดแล้ว ใส่สิบนัดครับ แม็กหนึ่งสิบนัดสองสี่หกสิบโอเคใส่หมดเลย เดี๋ยวนะครับ ยังยังครับ เดี๋ยวใจเย็นครับ
นะครับหยิบปืนกระสุนลูกซองสิบนัดบรรจุช้าทำให้เร็วบรรจุครับขึ้นลำครับไม่งั้นเที่ยงไม่เสร็จแยกเขาออกนะครับ พี่เขาครั้งแรกครั้งแรกไหมขออนุญาตน้องหลอกจับปืนนะ
ทิศปืน
ให้ไม่เอานิ้วชี้เข้าก่อนนะครับ
แบมือ
แบมือนะ
ผมควรจะปรับนิ้วชี้ดีไหม
ปรับคนที่
อ่าเอาเข้าใหม่ฮะเดี๋ยวใครเอานิ้วชี้เข้ากล่อง
คือเราเราเข้าสนามเราหรือไปที่ไหน
ไม่ได้ยิงลองเล็งแขนตึง
ไก่ ใครเอานิ้วชี้เข้ากล่องไก่ขอห้าสิบบาทครับ
อ่ามือซ้าย มือซ้ายเป็นตัวบีบ
ปรับอย่างเดียว
เอาครับ เอาขึ้น
หน้าเสมอ
ไม่มีการลงโทษ
ลำครับเล็งปืนครับเล็งปืน
เล็งหน้าเสมอหลังนะ
ช่วงนี้เงินทองหายาก
หลับตาซ้ายเล็งด้วยสายตาขวาหน้าเสมอหลัง
ยี่สิบฮะ
น้องโบสั่งนะน้องโบสั่งนะ
ยี่สิบยี่สิบบาทใครเอานิ้วเข้ากล่องไก่ยี่สิบบาท
ครับ เอาครับเล็งปืนครับเล็งปืนเล็งปืน
ยี่สิบบาท
เล็งปืนเล็งศูนย์หน้าศูนย์หลัง
ใส่สองห้า
เราเราก็ขึ้นมือเอามันไม่ตรงมันขึ้นสูงไป
ลองใส่
เอาเล็งครับเล็ง
อ่าลดไม่ไม่ต้องวางขนาดนั้นลดปืนลง เอาปลายกระบอกแตะ
เอาพร้อมครับเล็งครับเล็ง
ถ้าเมื่อยนะ
ครับเล็งครับ
เมื่อยเราก็วางนี้ได้อ้าวเล็งใหม่
เอาครับพร้อมแล้วเริ่มยิงครับยิง
เฮ้ยอย่าหันออกมาข้างนอก
หน้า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 เสมอ เสมอหลังจี้ไปที่วง
เยี่ยม
หน้าหน้า
ดีมากนิ้วชี้ออก
หน้าเสมอหลังจี้ไป
ลอง
โอเค
ไล่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนได้
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ไล่สามสี่ครั้ง
เยี่ยม อ่าปลด magazine
หน้าเสมอหลัง หน้าเสมอหลัง โอเค เยี่ยม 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 อ่า แปลว่ากระสุนหมด
วางครับเดี๋ยวระวัง
ให้หมดแม็ก
ไม่ต้องอาย